เกมรถแข่ง กับรายการที่มีชื่อว่า TSS Digital Racing นะครับเดินทางมาสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่
ครับ สี่แล้วครับ
ตึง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 
<laughs>
I'll be back
เออได้อยู่เท่ไง้
ถาเกิดผมใส่แล้วผมอ่านสคริปต์เห็นเนี่ย ผมจะใส่ตลอดรายการเลยครับ
ครับผม สิบสอง ท่านฮะที่เขาเรียกว่าเข้ามาสู้ศึกใน race ที่สี่ครั้งนี้ อันดับหนึ่งครับได้แก่อัครพลมีสันเทียนะฮะหรือปังไอเคดีฮะอันดับสองนี่เป็นชาวจีนพิกาชุย จี ที วัน นะฮะอันดับสามได้แก่ตาต้า เอ็ม เค สิบสาม เอส พี อาร์ ฮะเน็กซี่ ยี่สิบห้ามันดู พี เค ยี่สิบสี่
สิบสอง คนนี้ได้สนุกกันแน่ในวันนี้นะครับ พาท่านไปที่ประเทศอิตาลีครับ สนามชื่อว่าซานเดนาโรดแท็ก
อืม
A
ออกตัวกันไปแล้วครับ
ตาแล้วครับ ต้องการแซงจะต้องผ่าน start finish เท่านั้นถึงจะทำการแซงกันได้อันดับสองเป็น ไอ ที เอ็น พี
อืมเอาที่เอาแล้ว อะ
Very good very good โอ้
เอาเอ้ย
ยไอที เอ็น พี เป็นไรครับ จี อาร์ Supra ครับ โดนมือสดีแซงแล้ว แล้วตามมาด้วย Aston Martin
โค้งหน้าเป็นโค้งซ้ายฮะเอามาดูพีเคเข้าในแล้วขึ้นได้แน่นอนนะจังหวะนี้ฮะ
นอนซ้ำใส่ขึ้นมา ด้านหลังเป็นสี่สามขอลมดูด สลิปสตรีม มาแล้วตั้งสามแถว เบรกลึก เก่งคองอเข่าตบปิดประตูใส่ครับ
โอ้โหยังขึ้นไม่ได้ฮะกับนันสต็อปฮะมา
โอลีโอตอนนี้นำอันดับสองอยู่แค่จุดหนึ่งวินาทีครับ จีนจีน
มาแล้วเอาขึ้นเลยฮะ
อ้าวแซงมีทัชที่หนึ่งปิดลาย ทักทายบอก เฮ้ย ฉันจีนเว้ย
เอ้ย
เออ
มาแล้วฮะเขาเรียกว่านักแข่งคนเดียวที่จะเข้าไปสู่ในรอบของ Final Finale หรือเปล่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับทัชกันเบาๆ ไม่มีใครเสียอาการก็ไปกันต่อ
เอาโหย
แต่ตอนนี้โอริโอขึ้นแทงด้านนอก
แต่โค้งหน้าไปโค้งซ้าย
เปิดลายนอกมาห้าสิบ เมตรเบรกได้เปรียบอยู่ที่จีนครับ เพราะจีนอยู่ลายใน จีนต้องทำตัวนั่นนะถูกต้องครับ ต้องเก็บคองอเข่า แล้วบานออกไปปิดประตูใส่ดังปังแม่บอกให้เข้า
โอ้โห
พ่อบอกไม่ให้เข้าครับ
อ่าแล้วก็นอนนอกบ้านเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องอะไรมาก ผมว่าอาจจะมีว่าจีนจัดทรงครับ จีนจัดทรงครับ
จัดยืดให้มาเจอกัน
อ่า จะให้ได้ให้ได้เอามาดู เอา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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเกมมอเตอร์สปอร์ตเป็นแบบนี้มี touch กันนิดนึง แล้วแทงในขึ้นมา เอาละตรงนี้ต้อง investigation ครับจากกรรมการครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เอา เอา
มันอะไร มัน มันหมักสีโสซื้อแกเราใกล้ไล่สีสีไล่ปี้กุ๊กกุ๊กครับผม
ผมบอก อันเนี้ยตา
ตามสูตรครับ
นี่ฮะสูตรจากทางร้านเลยฮะท่านผู้ชมไม่ต้องมีอะไรมากเลย
นี่ สูตร ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ นี่เขาเรียกว่าความเก๋าครับเอาอีกแล้วต้น
ของแก มาแล้ว
เอาอีกแล้วเปิดลายนอกแต่ลายในยังคงเป็นของเอามาดูพีเคครับลายในเก็บคองอเข่าเบรกต้องลึกเบนต้องลึกแล้วหักตบ
มา ลึกลึก ลึก
ตบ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 ได้ไหมได้ไหมลายนอกลายนอกของหน้าของขวาของหน้าของขวาของหน้าของขวาเป็นได้เปรียบของ
ลึก ตบ ไม่ได้ฮะ เอ้ยเอ้ ยเอ้ ย
โอริโอล่ะเพราะของขวาโอ้ยเหนื่อยเว้ยเอาไอมาจากไหนไอบอกมึงเล่นอะไรกัน
บอกแล้ว เล่นด้วย
พี่สาวจะเป็นของผมเอามาดูพีเค รอบสุดท้ายไอเปิดโหมดแล้วครับ จี อาร์ Supra
เอ้
พังงาดเอ้ยมีสไลด์ครับเดินคันเร่งหนักไปคือจะเอาครับเข้าเส้นไม่ทันเรียบร้อย
ย
จี หนึ่งครับไทยสอง สาม สี่ฮะ
นี่ฮะชมหน้าผู้ชนะครับ
Very good Pikachu จี ที วัน เดี๋ยวเราข้ามฟากกันไปที่ออโตโดรมครับราโกมาจีโอเร จี พี ครับ
การแข่งขันออกตัว Rolling Start ในสนามที่สองที่ประเทศอิตาลีท่านผู้ชมครับตอนนี้รอไฟแดงห้าดวงสตาร์ทขึ้นมาพร้อมกันแล้วดับลง ออกตัวครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นคือตอนนี้อันดับหนึ่งไม่อยู่ในสารระบบของ Oreo เอส พี อาร์ ครับอามันดู พี เค
อ่าเฮ้ย
เมื่อกี้ฉันเจ็บ ฉันไม่จำโค้งหน้าโค้งขวาโอริโอโค้งหน้าโค้งขวามีลึกไหมมีลึกไหมมีไม่ได้ปิดประตูใส่โอ้ได้ครับสวยสวยครับ
โอ้ยเอ้ ย โอ้โหบิด บิดทีครีมจุ่มนมเลย
โอ้โหอันนี้เหยียบเบรกแล้วเข้าเลยครับจูงไอขึ้นมาด้วยโดนทีเดียวสองครับแล้วโดนสามเลยครับฉันทำอะไรผิดเนี่ย
โอ้โห จูงไป และปลาเคดีกำลังจะช้อนขึ้นอีกแล้วฮะถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า
ถึงเด้
ถึงหรือเปล่า
นอกขนาดนั้นครับยังไงก็ต้องถึงครับ
โอ้โห
นั่นไงมีแซะมีแซะมีแซะ แซะแล้วจะโดนปอนั่นไงกูบอกแล้วอ้าวโดนเปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้วครับเปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้วครับปังอาเคดีขึ้นมาเป็นอันดับสามครับเอามาดู
มาแล้วอ้าวปัง
พี เค โดนโอริโอตั้งนานไม่แข่งครับโชว์เก๋าครับมาแข่งตอนหลัง
อ่า อืม
โชว์ให้เด็กมันดูครับเป็นไงตกรอบครับเด็กเข้ารอบฮะ
เป็นไงล่ะ <laughs>
โอริโอเข้า pit ครับเข้า pit ทีม service ลอลี่ป๊อปมาปุ๊บเปลี่ยนยางฮันกุ๊กปั๊บเปลี่ยนยาง soft เหมือนเดิมเติมมันนิดเอาไม่เติมด้วยเว้ย
ไม่เติมเลยอะ
ไม่เติมน้ำมันออกมาด้วยยาง soft มานวดเพื่อนครับ
อือหือ
เอา soft มานวดเพื่อนครับโอริโอเปลี่ยนยางแล้วไล่มาจากอันดับสุดท้ายครับ ไล่จากสุดท้ายขึ้นมาแซงอันดับห้าได้ครับ
และเหลือ
แผนการเขาดีนะครับ
อ่า
manage ได้ดีมากครับคือเข้า pit แล้วออกออกมาเป็นอันดับสุดท้ายแล้วไล่เวลากลับมาขึ้นมาอยู่อันดับเดิมที่ตัวเองเสียไปก่อนเข้า pit นะพลาดเนี่ยครับผมถึงบอกว่าทุกคนพลาดกันหมดเลย เขาแสดงให้เห็นว่า manager ทีมเขานี่ไม่ธรรมดา
วอลปุ๊บบอกให้เข้า pit box pit box เข้าเลย
บล็อกบล็อกบล็อกเข้าบล็อกแล้วก็แซงนอกโชว์เลยครับ
โอ้โห
เป็นไงครับบล็อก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 
เฮ้ ย อุ้ย เฮ้ย โก้
อะไร
เน็กซี่
มาไง
มาม้วนเดียวขึ้นมาเป็นอันดับสี่เลย
เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งครับจากไชน่า
แกรี่ฮะจากพิกาชู จี ที วัน นะอันดับสองได้แก่เจ้าไอซ์ ที เอ็น พี จากโอฮิตสปอร์ตและนี่ฮะคือภาพการแข่งขันพร้อมกันที่ grid start แล้วฮะที่เกียวโตไดวิ่งพาร์ค
สัญญาณไฟเขียวเริ่มต้นขึ้นการปล่อยตัวไปแบบ rolling ต้องรอดูครับจีนเข้าแน่ๆเรามาลุ้น ไอ ที เอ็น พี ผมบอกเลยว่าสนามนี้อาจจะเข้าทางคนไทยเพราะว่าผมเห็นห้องคนไทยชอบมาแข่งกันในสนามนี้เยอะ
อันดับสี่อันดับห้าเอาเป็นว่าตอนนี้อันดับสองอันดับสามไม่มีใครแน่นอนเลย
ไม่มีใครแน่นอนแต่อันดับหนึ่งแน่นอนแน่ๆหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ
เฮ้
มาเป็นแก๊งแล้วหมุนแล้วครับพอชใครวัดณัฐพรพีเปล่า
ย ใช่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 
หมุนไปแล้วครับสุดมองสุดสายตาขอบฟ้าสีคราม
ตา ทันทัน
แผ่นดิน
ทัด
สยาม
ทัด
ไม่รู้
ทัด
ลา
ทัด ปูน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 
แล้ว ไอ ที เอ็น พี ก็คิดว่าเป็นสนามหลังบ้านเหมือนกันได้ speed ตรงนี้ขึ้นมาครับจากโค้ง S สองโค้งติดต่อกันแล้วก็เปิดไลน์ในมาเรียบร้อยครับจีนบอกไปเลยเอาแล้วโอริโอ
โอริโอ
มาจากไหนครับ
โอ้ย
มาจากไหนขึ้นมาทักทายฮัลโหลแล้วก็ลงไปอยู่ที่เดิมสี่กับห้าเริ่มไม่ลงรอยครับ
ไม่ลงรอย
ปางอาเคดีแทงในครับไปปางไม่ถึงฝันนะบอกตรงๆปางอาเคดีใช้ slipstream ดูดลมจากด้านท้ายแล้วเปิดมารับอากาศเย็นๆไม่ได้กลับเข้าที่เดิมอะ
ครับผม
เสียเวลาพากเอาได้ไหมเอ้ย
เอ้ยได้เอ้ย
แล้วก็ได้จังหวะตรงนี้เช็ดนิดนึงได้ครับสวยครับอันนี้สวย
เออ สวยเลย
คนอื่นก็เข้า pit ใช้หน้าไม่เข้าครับ
หน้าเนี่ยหน้า
ปล่อยเลยเห็นไหม
จังหวะนี้แล้วปล่อยเลยแล้วก็เข้าแทง
ปล่อยง่ายๆแล้วก็แซงกลับง่ายๆซื่อๆเก๋าลูกเก๋าเยอะกว่าเยอะครับ
เพราะผมต้องบอกว่าเมื่อกี้
ซ้อมมาเยอะ
อ่าลายเขาสวยกว่า
โอ้ลายคนละเรื่องมาอีกทีครับทดลองอีกทีแย่อีกทีเข้ามาแล้วลายก็เปิดนอกมาเปิดไม่เป็นไรครับแล้วก็แทงในตรงนี้กลับตามสูตรครับ
ครับ <laughs>
ตามสูตรเลยครับตามสูตรกลยุทธ์เกมแกรนทูริสโมเลย
นะฮะนะฮะ แต่ต้องบอกว่าโอริโอนะฮะหรือคุณเขมินเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้าง
พยายาม
พยายามแทงทุกดอกถ้าถ้ามีโอกาส
ความ ลูกพยายามดีลูกขยันดีอันดับหนึ่งไอซ์เข้า
ไอเข้าแล้วฮะ
pit กลยุทธ์ที่ถูกหรือเปล่าพิกาจูก็เข้าเอาแล้วเว้ย
ตังไม่เข้าฮะ
เอาแล้วครับปังไม่เข้าปังใช้โอกาสนี้หวดครับอันดับสามครับ
<laughs> โอ
โอ้โห้มาทำไมตอนนี้
ปังอาเคดีฮะวิ่งแบบหล่อๆเลยฮะเนื่องจากอกหักมาหลายสนามแล้ว
เขาเข้ามาเปลี่ยนยางแล้วเขาออกเลย
อ่าเวลาเขาเวลาเขาฉีกน้ำเมื่อกี้อยู่สี่วิไงมันก็จะมาพอดีกัน
เออ เข้าปั๊บออกเลยแล้วกลับมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับด้วยยางที่สดจากอันกรุ๊ป
เฮ้ยตัวตัวนำแผนการไม่มีใครเลย
เขาเร็วกว่าต้องปล่อยเขานะ
เออคันดำนี่เลยอ่ะโอ้
อ่าสายจูง
สายจูงสายจูงอะไรสายจูงก็โถ
เออนี่ไงนี่ไง นี่ไงอยากปะทะจีนในเมื่อกูขึ้นที่หนึ่งไม่ได้กูก็ลงมาอยู่ปะทะกับมึงตรงสี่ห้านี่แหละนี่ไง
เออ
นี่ไงแล้วโค้งหน้าโค้งไหน
เออ ความหวังราชพฤกษ์ครับ
โค้งหน้าโค้งยูเทิร์นครับเกาะในในไว้ยูเทิร์นขวาเกาะในตัวแข็งเรียบร้อยโดนโดน โดน
เฮ้ยความหวังราชพฤกษ์อะ
โดนราชพฤกษ์ไม่มีหวังแล้วครับเปลี่ยนตัวหวังนี่ไงครับราชพฤกษ์หวังยัง
เอ้ ย เอ้ ย
หวังกับคนอย่างนี้หวังไม่ขึ้น
ลองดูเอาแล้วเอาแล้ว
ดูครับดูครับมีดราม่าซ้ายขวาครับ
เอาแล้ว
อ่าเปิดต้องยอมครับปาเคดีรู้ว่าช้ากว่าต้องยอมแล้วปิกาจูจากจีนต้องก็ขึ้นมาต้องยอมเหมือนกันครับอาเคดี
เพราะเรื่องจากข้างข้างหน้ามีคะแนนสะสมนะเอาผมต้องเอา
เอาละดูท้ายแล้วครับจีนดูท้ายตรงนี้
หูน่าจะลั่นนะบอกว่าให้ขับตรงนี้นะ
โอ้ยเขาดีมากจีนไม่มีชนเลยครับ ไม่มีแตะไม่มีกระแทกเลยครับตูน
ครับ
ถ้าเป็นพวกเราเป็นไง
โอ้ยไม่ต้องสืบฮะ
ล็อกเนี่ยเห็นไหมแล้วพลาดด้วยตัวเองครับแล้วพลาดด้วยตัวเองเรียบร้อยครับโดนไปอีกหนึ่งอันดับครับสำหรับโอริโอก็เป็นพิกาจูขึ้นไป
ปังอาเคดีตอนนี้ มาแล้ว
เองก็ยกสิป้าเอ็มนี่ไงปังเขาบอกมา ครับ
โอ้โหกรุ๊ปกลางกรุ๊ปกลางเกิดอะไรขึ้น
หก เจ็ด แปด เก้า สิบกรุ๊ปนี้ไม่เอาพวกเอาฝูงไม่เอาตำแหน่งไม่เอาเข้ารอบเอามันอย่างเดียวครับแล้วตอนนี้หัวร้อนทุกคนครับเพราะชนกันไปชนกันมา sweep lane มีกระแทกข้างกันแล้วมีกระแทกข้างนั่นไงไปแล้วหนึ่งครับเน็กซี่บอกแล้ว
เอา เอา
โอ้บอกแล้วครับขับไม่เอาพวกเอาฝูงแล้วครับรอบสุดท้ายครับสวยๆครับรับธงตาหมากรุกที่สนามเคียวโต Driving Park ยามาจิวะมิยาบิครับเข้าสู่ทางตรงครับรับ
นี่
checkered flag เรียบร้อยเข้ารอบแน่ๆครับสำหรับ ไอ ที เอ็น พี
รับ
Overheat Team
นี่ระดับสองได้แก่พิกาชู จี ที วัน ฮะหรือแกรี่ครับระดับสามได้แก่โอริโอ เอส พี อาร์ มาดูคะแนนรวมกันนะท่านผู้ชมฮะ
อ่า คะแนนรวมเป๊ะ
หูยสามขั้น
เป็นไงเหมือนที่ผมบอก
อันดั ดับหนึ่งฮะได้แก่พิกาชุย จี ที วัน หรือแกรี่นั่นเองครับ
หวงคุยเชิญ
สามสิบหก คะแนนครับอันดับสองได้แก่
อืม
Overheat ไอ ที เอ็น พี ฮะและอันดับที่สามครับ คุณเขมินฮะจาก Oreo เอส พี อาร์ นี่เป็นนักแข่ง บิ๊กไบค์ด้วยนี่ชมหน้าฮะ
นี่เดี๋ยวจะพบกันหมดนี่เลยครับสิบสองคนที่เราทำงานกันมาหนึ่งเดือนเต็มหน้าตาหล่อเหลาทั้งนั้นเลยนะครับชอบใครเชียร์ใครเป็นแฟนคลับใครก็กดติดตามกันได้
วันนี้ต้องขอบอกว่าหมดเวลาแล้ว
พบกันใหม่
และ พบกันใหม่
สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ